สวัสดีครับ พบกับผมงานช่างใครก็ทำได้ คลิปวิดีโอนี้ผมจะพามาดูแปรงถ่านนะครับ จะ คลิปนี้จะพูดถึงเรื่องแปรงถ่านนะครับ ไม่ได้ซ่อมนะครับ แต่ผมจะพามาดูแปรงถ่าน และชนิดของแปรงถ่านประเภทต่างๆนะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ และนี่นะครับ เป็นแปรงถ่านที่ผมมีอยู่นะครับ มีเยอะกว่านี้อีกนะครับ แปรงถ่านนะครับ ที่ผมเคยเห็นแล้วก็เคยซ่อมมานะครับ ก็จะมีอยู่สาม สามแบบนะครับ อันนี้คือไม่ไม่ไม่เอาแบบ ขนาดนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกหลักการทำงานของแปรงถ่านก่อนนะครับ แปรงถ่านนะครับจะเป็นหน้าที่จะทำหน้าที่นะครับนำกระแสไฟฟ้าเข้าสู่ขั้วคอมมิวเตอร์นะครับ เพื่อว่าไปหมุนทุ่นของ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่เป็นขดลวดนะครับ หรือว่าที่เป็นพวกเครื่องมือช่างต่างๆนะครับ แล้วก็ประเภทของมันนะครับ ประเภทของมันนะครับ ที่ว่าผมได้เคยพบเจอมา มันจะมีอยู่ด้วยกันประมาณสามสี่ สามสี่ประเภทนะครับ นี่นะครับ ประเภทแรกนะครับ จะเป็นสายนะครับ นี่คือไม่ไม่รวมถึงขนาดนะครับ ผมจะพูดถึง เกี่ยวกับรูปแบบเฉยๆนะครับ รูปแบบแรกนะครับ จะเป็นแบบสปริงนะครับ นี่นะครับ จะเห็นไหมว่าเป็นสปริงนะครับ ก็แบบสปริงนะครับ ก็จะแบ่งย่อยไปอีกนะครับ มันจะมีค่าแรงสปริง แล้วก็ความสั้นความยาวแล้วก็ขนาดนะครับ แบบแรกจะเป็นแบบสปริงนะครับ แบบที่สองนะครับ จะเป็นแบบแบบสายนะครับ แบบสายแบบนี้นะครับ แบบสายแบบนี้นะครับ ก็จะมีแบบสายแบบขัน แบบนี้แล้วก็แบบขั้วเสียบนะครับ ก็จะแบ่งย่อยลงไปอีกนะครับ นี่คือแบบที่สองนะครับ แล้วก็แบบที่สามนะครับ คือไม่มีสายเลยนะครับ จะเป็นแปรงถ่าน ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เป็นแท่งๆเลยนะครับ พวกนี้จะอยู่ในจำพวกสว่านตัวเล็กๆอะไรประมาณนี้ครับ นี่นะครับ จะมี อยู่ด้วยกันประมาณนี้นะครับ แปรงถ่านนะครับ เวลาเราจะซื้อนะครับ ให้เราถอดไปเทียบเลยดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวก ลูกหมูหรือว่าสว่านที่มันมีรุ่นนะครับ หรือว่ารุ่นยอดฮิตของที่พอจะมียี่ห้อนะครับ เราก็สามารถ search search รุ่น ตรงนี้ครับ หาได้เลยนะครับ จะมี ตรงตามรุ่นเลยนะครับ แต่ผมจะมาพูดถึงแปรงถ่านอยู่รุ่นหนึ่งนะครับ ผมได้ทำการ ซ่อม ลูกหมูหรือว่าหินเจียนะครับ หรืออุปกรณ์ต่างๆนะครับ ของยี่ห้อ ของยี่ห้อ Bosch นะครับ นี่นะครับ มันจะมี อ่ามันจะมี อ่าแปรงถ่านนะครับ จะมีอยู่หลายเกรด หลาย หลายเกรด หลายยี่ห้อ หลายรุ่น หลายผู้ผลิตนะครับ มีให้เลือกมากมายนะครับ ในท้องตลาดนะครับ ถ้าเราจะใช้นะครับ แต่ที่ผมจะมาให้ดูวันนี้นะครับ จะเป็นแปรงถ่านตัวนี้นะครับ นี่นะครับ สังเกตเห็นไหมครับ ว่าบนแปรงถ่านจะมีตัวเงี้ยงตัวนี้ออกมานะครับ ผมได้ทำการสังเกตอยู่หลายวันเลยนะครับ ตัวนี้ออกแบบมาดีมากเลยนะครับผมผมผมขอชื่นชมเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบแปรงถ่านแบบตัวธรรมดานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู แบบตัวนี้นะครับมันก็จะไม่มี แท่งเหล็กหรืออะไรเลยนะครับ ตัวนี้คือเป็นแปรงถ่านของ ของ Bosch นะครับของหินเจีย Bosch นะครับตัวนี้เป็นแปรงถ่านของแท้นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีหน้าที่ เวลาแปรงถ่านเกือบจะหมดนะครับตัวนี้จะไปดัน ทุ่นนะครับ จะไปดันทุ่น ไม่ให้สัมผัสกับแปรงถ่านนะครับเพื่อว่าไม่ให้ไม่ให้ลูกหมูหรือว่าหินเจียนะครับทำงานนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวผู้ใช้นะครับทำการแกะตรวจเช็คนะครับเวลาหมดเหมือนกับอ่าผมจะยกตัวอย่างเหมือนกับว่าผ้าเบรกนะครับผ้าเบรกรถนะครับเวลามันหมดแล้วก็มันมันจะ มันจะดังมันจะมีเสียงดังนะครับเตือนเพื่อว่าให้อ่าผู้ขับขี่หรือว่าผู้ใช้งานได้รู้นะครับว่าตอนนี้ผ้าเบรกหมดแล้วนะอันนี้มันก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้คือเวลามันถึงจุด limit ของมันแล้วนะครับตัวสปริงตัวสปริงตัวนี้นะครับ ตัวสปริงตัวนี้นะครับมันก็จะเด้งออกมาเลยนะครับเพื่อว่าไปดันไปดันขั้ว คอมมิวนะครับไม่ให้มันสัมผัสกับแปรงถ่านนะครับ เพราะว่าถ้าแปรงถ่านหมดนะครับจะทำให้ทุ่นทุ่นเสียเลยนะครับส่วนมากจะเสียนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวป้องกันนะครับเป็นตัว safety นะครับ นี่นะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับมีเดือยออกมานะครับมันจะไปดันขั้วคอมมิวก่อนนะครับ ไปดันแล้วก็จะทำให้เครื่องเปิดไม่ติดเลยนะครับนี่ก็จะเป็น อีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้เครื่องเปิดไม่ติดนะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับวิธีสังเกตง่ายๆนะครับว่ามันมันมีสปริงหรือเปล่านะครับให้ดูด้านหลังก็ได้นะครับเห็นไหมครับจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีอยู่ สองรูนะครับ รูนี้เป็นรูสายไฟนะครับแล้วก็จะเป็นรูแบบทองแดงแบบนี้นะครับถ้าเป็นรูทองแดงแบบนี้แสดงว่าข้างในมีสปริงนะครับ เดี๋ยวผมทำการแกะตัวหินเจียตัวนี้ให้ดูนะครับตัวนี้ผมไม่เคยแกะเปลี่ยน แปรงถ่านเลยนะครับเป็นตัวแปรงถ่านแท้ติดมาจากโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับว่ามันจะมี สปริงเหมือนที่ผมว่าหรือเปล่านะครับ นี่นะครับจะสังเกตเห็นว่าเหมือนที่ผมบอกไว้นะครับมันจะมีอยู่ สองรูนะครับ นี่นะครับเหมือนกับตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับมันจะมีสองรูนะครับ แต่ว่าแปรงถ่านที่มันเต็มๆลักษณะแบบนี้นะครับ มันก็ยังใช้งานได้อีกนะครับมันยังใช้งานได้อีกนานนะครับเพราะว่าระยะของมันนะครับนี่นะครับระยะของมัน ยังเหลือเยอะนะครับถ้าแปรงถ่านตัวนี้นะครับกินมาถึงระยะนี้นะครับก็จะมีสปริงดีดมาเพื่อที่จะไปค้ำในในขั้วคอมมิวตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้กระแสไฟฟ้าวิ่งผ่านไปที่ตัว ตัวทุ่นนะครับหรือว่าขดลวดอาร์มาเจอร์ตรงนี้นะครับมันจะ ไม่ทำให้เสียหายนะครับแล้วก็ทำให้ผู้ใช้ได้แกะมาตรวจเช็คนะครับ เพราะว่าลูกลูกหมูหรือว่าหินเจียนะครับทำงานด้วยรอบสูงนะครับ ทำงานด้วยรอบสูงมากนะครับ แล้วก็จะ สิ้นเปลืองแปรงถ่าน เยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ผมก็ได้เพิ่งสังเกตเห็นเหมือนกันนะครับ ว่ามันมีเงี่ยงออกมานะครับ นี่ครับมันมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือน safety นะครับ safety ว่าเตือนว่าเออแปรงถ่านคุณหมดแล้วให้ทำการเปลี่ยนได้นะครับ ก็ทุกท่านก็ลองสังเกตดูนะครับ เวลาถอดออกมานะครับ แต่พวกนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีนะครับ ผมลองเอาค้อนตีแล้วนะครับ มันไม่มีนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ เวลาใช้งานนะครับ ให้เราทำการหมั่นตรวจเช็คเปิดดูนะครับ ในซองแปรงถ่านนะครับ เวลาเราใช้งานไปสมมุติว่าเราใช้งานไปสักหนึ่งงานนะครับ หรือว่า สักระยะหนึ่งนะครับ เดือนหนึ่งถ้าเราใช้งานทุกวันให้เราเปิดดูสักหนึ่งครั้งก็ได้นะครับ ว่าแปรงถ่านมันหมดหรือเปล่านะครับ ถ้าเปิดดูเช็คแบบนั้นนะครับ ตัวตัวแปรงถ่านตัวนี้นะครับ ที่เป็น safe แบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้จำเป็นอะไรมากมายนะครับ แต่ผมว่ายี่ห้อ Bosch ให้มาตัว safety นะครับ ตัว safety ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะดีนะครับ มัน save ทุ่นไว้นะครับ เพราะว่าทุ่นตัวนี้ของแท้หรือว่าอะไรอ่าของของ ของแท้หรือของที่จะมีเกรดดีๆหน่อยก็ค่อนข้างจะมีราคาสูงอยู่นะครับ ก็เนี่ยครับมันจะเป็นทุ่นนะครับ ผมก็จะให้ดูแบบเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ ว่ามันก็มี safety เหมือนกันนะครับ ผมเพิ่งสังเกตเห็นนะครับ ผมซ่อมมาหลายตัวแล้วนะครับ ผมไม่เคยสังเกตเลยนะครับ เพราะว่าบางรุ่นบางตัวนะครับ ใช้จนหมด สปริงหายไปก็มีนะครับ บางตัวก็ได้ไปเปลี่ยน ทุ่นมาแล้ว ก็ เปลี่ยนแปรงถ่านมาแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เช็คไม่ได้สังเกตตรงนี้นะครับ นี่ผมเพิ่งมาเห็นนะครับ ตอนที่ผมซ่อม หินเจียอยู่นะครับ แล้วก็เออสังเกตนะครับ แต่บางตัวนะครับ อาจอาจจะสปริงตัวนี้อาจจะ แพ้ตัวลานก็ได้นะครับ แพ้ตัวลานทำให้กดต่อไปได้นะครับ นี่นะครับ จะทำให้กดกดกดต่อไปได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ที่ผมเจอมาของอาการตัวนี้นะครับ ก็ เปิดไม่ติดนะครับ สรุปคือแปรงถ่านมันมันหมดนะครับ ก็สปริงตัวนี้จะไปค้ำอยู่ที่ ซี่ commutator นะครับ ก็ผมจากนั้นผมก็ทำการเปลี่ยน แปรงถ่านเข้าไปใหม่นะครับ เป็นของแท้นะครับ ตอนนี้ครับผมของของ Bosch นะครับ ผมจะใช้ของแท้ดีกว่านะครับ เพราะว่าจะ save ทุนให้ลูกค้าที่เอามาซ่อมกับผมนะครับ เวลาเกิดใช้งานไป ไม่ได้เช็คไม่ได้ทำการ maintenance หรือบำรุงอะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วย save ในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ให้ทุ่นมัน มันเผานะครับ จะช่วย save การซ่อมไปนะครับ นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกร็ดความรู้นะครับ ที่ผมจะอธิบายนะครับ ท่านใดที่เคยเห็นแล้วเคยพบเจอมาแล้วนะครับ ก็กดกดข้ามได้เลยก็ได้นะครับ เพราะว่านี่ผมก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันนะครับ เพิ่งเคยสังเกตนะครับ ไม่ใช่เพิ่งเคยเจอเพิ่งเคยสังเกตนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ